สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่สนใจรถมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านเลย วันนี้นะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์ที่โกดัง 3 บริษัทเพชรยนต์นะครับ มีรถสวยๆจอดเรียงกันเต็มแบบนี้เลยนะ ตรงนี้ก็ประมาณสัก80กว่าคันนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างมาอัปเดตรถเข้าใหม่และที่ลง3เนี่ยก็จะมีคันที่น่าใช้นะครับหลายคันเลยนะครับ เดี๋ยวจะพามาไล่เรียงดูทุกคัน คันไหนน่าใช้ผมพาดูแน่นอน ราคาเริ่มต้นแค่แสนกว่าบาทมีนะสำหรับที่โกดัง 3 นะครับ เดี๋ยวจะพาพี่ๆรับชมการสนใจรุ่นไหนคันไหนนะครับ แคปหน้าจอนะ หรือบอกทะเบียนนะ โทรมาได้นะ ที่เบอร์ 0659513374 หรือ add ไลน์ ID PEK152 เบอร์โทรผมก็ add ไลน์ขึ้นนะครับ ทักมาได้นะ มีปัญหาอะไรนะครับปรึกษากันได้นะ การออกรถนะ ช่วงนี้โปรโมชั่นก็มีนะครับ หรือใครอยากได้รถราคาถูกๆนะครับ ดอกเบี้ยต่ำๆฟรีดาวน์อะไรแบบเนี้ยนะครับ ผมหาให้ได้นะเดี๋ยวจะพาพี่ๆนะครับมารับชมกันโซนนี้นะครับ มีอยู่หลากหลายคันอันพวกนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับพวกยาริสเอทีฟเนี่ยเข้ามาใหม่หลายคันนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นราคาให้ดูบางคันน่ะราคายังไม่มาเลยเนี่ยคุณสังเกตดูนะนี่นะครับ ยังแบบมีแบบเนี่ยช็อคอะไรอยู่เลยนะ ผมยังแบบไม่ได้มีสคบแปะเลยนะครับ เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นราคาให้ดูนะครับ มุมบนขวาเอานะครับ ทะเบียน 2654 เดี๋ยวขึ้นราคาให้ดูนะครับอ่ะมาดูคันที่ 2 คันนี้ 4183 ยาริสเหมือนกันนะครับยาริสเหมือนกันนะ เดี๋ยวจะพาดูทุก segment นะครับ ไล่มาอีโคคาร์ก่อน เดี๋ยวไปดูเก๋งกลาง แล้วก็ไปดูเก๋งใหญ่แบบแคมรี่นะ มีอยู่ 6-7 คันนะครับ คันนี้ 389,000 ปี 19 ไมล์30,000นะครับ เป็น G plus นะครับ G plus นะครับ เฮ้ย คันนี้ G plus ก็คือเป็นตัวท็อปของเขาแล้วแหละนะครับ ก็ได้ไฟโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกนะครับ ประหยัดน้ำมัน 23 โลลิตรนะฮะสำหรับยาริสนะครับ อันนี้เป็นตัว 5 ประตูนะ เป็นแฮชแบ็ก389,000 ผ่อนอยู่แค่ ประมาณ 6,000 กว่าบาท ย้ำนะ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 กว่าๆนะครับ ประมาณ 6,600 6,600 จบนะ ฟรีดาวน์นะครับ ที่พูดกันนี่คือฟรีดาวน์นะครับ เอามาดูคันที่ 2 คันนี้อันเนี่ยครับสคบยังไม่มีรถมันเพิ่งเข้ามาเองนะครับ ได้สภาพแบบนี้เลยนะครับ ทะเบียนชลบุรีนะครับ 5984 เดี๋ยวขึ้นราคามุมบนขวาให้ดูสำหรับคันนี้นะ เป็นแฮชแบ็ก5ประตูทั้ง 3 คันเลยนะครับ สีเทาเข้มนะครับ แบบนี้นะ แล้วก็สีบรอนซ์แบบนี้นะครับ มีให้อ่ะอีโคคาร์ประมาณนี้นะผมมีนะครับ แล้วก็คันนี้ไมล์รู้สึกว่า8,000นะครับ ไมล์โคตรน้อยเลย ไมล์8,800 โลนะคันนี้นะครับ สวยน่าใช้นะครับยาริสเอทีปี 21 นะครับ เป็น 1.2 สปอร์ต ไมล์8,000 รู้สึกคันนี้ 410,000 410,000 ก็ผ่อน 7,000 จบนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 นะ เอาไปเลยนะครับ คุณได้ยาริสเอทีแบบนี้ สวยๆ แบบนี้ น่าใช้แบบนี้นะครับ เอาไปใช้งานกันต่อได้เลยนะครับ ใครรอ altis นะครับ ใครรอ vios นะครับ เดี๋ยวจะพาดู เอามาคันนี้กันก่อนเลย altis 1.6 รุ่น G ปี 18 นะครับ ไมล์โคตรน้อย ไมล์ประมาณ 80,000 อ่ะ ผมมีสีดำไมล์70,000 80,000 อยู่ 3 คัน เดี๋ยวจะพาดูทุกคันเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาดูทุกคันเลย คันนี้ ทะเบียน 74 นะครับ ยังไม่ติดจองนะครับ ไมล์80,000 นะ สนใจทักไลน์ได้เลยนะครับ 429,000 ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ประมาณ 7,300 นะ ฟรีดาวน์นะ ผ่อน 7,300 คุณได้เอาติดไมล์น้อยๆแบบเนี้ย อึดๆถึกๆทนๆใช้งานยาวๆอีกเป็น 10 ปีสบายๆนะครับ พวกนี้เป็นรถหน่วยงานมือเดียวปลอดศูนย์นะครับ คันนี้ติดจองอนุมัติแล้วผมจึงขออนุญาตข้ามก่อนนะ 1.8S นะครับติดจองอนุมัติแล้ว เอาใครอยากได้นะครับสำหรับนิสสันอเมร่านะครับ Eco Car 1.2 E Sport Tech นะครับ คันนี้ลูกค้าจองไปแล้ว 269,000 ผ่อนอยู่ 4,000 ปลายๆ นะครับ แล้วผมมีอีกหนึ่งคันเข้ามานะ รุ่นนี้เลยนะ แต่ใหม่กว่าด้วยนะครับ ไมล์40,000 ไมล์40,000 ปี 19 ปลายปีจด 20 แต่เป็นสีบรอนซ์เงิน แต่ได้ชุดแต่งเหมือนกันแบบเนี้ยนะครับ ชุดแต่งแบบนี้นะ ปี 19จด 20 ราคาแค่249,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 4,000 กลางๆอ่ะ ผมบอกเลยโคตรคุ้มนะครับ ผ่อน 4,000 กว่าบาทคุณได้อีโคคาร์นะที่เป็น 4 ประตูเป็นทรงซีดานแบบนี้ คันนั้นสีบรอนซ์เนาะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้นะครับ มุมบนขวานะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้นะครับ สีบรอนซ์249,000อ่ะโคตรคุ้มนะครับ สนใจทักไลน์มาเดี๋ยวส่งรูปให้ดูเพิ่มเติมนะครับ ชุดแต่งได้แบบนี้เลย 200,000 กว่าบาทได้อีโคคาร์โคตรคุ้มนะครับ บอกเลยว่าโคตรคุ้ม เอ้า มาดูอัลติสนะครับ คันที่ 2 คันนี้ 172 นะ ไมล์70,000 ปลายๆนะครับ คันนี้ก็จะอยู่ที่ 429,000 เหมือนกันนะ ได้ปี 18 เหมือนกันนะครับ สวยน่าใช้เหมือนกันนะครับ สนใจทักไลน์มาได้นะ สีดำแบบนี้มี 3 คัน ทะเบียน 4764 มั้ง แล้วก็ 172 นะครับ อ่ะ แล้วก็ถ้าคุณอยากได้ vios แบบนี้ คันนี้รถเพิ่งเข้านะครับ ยังปรับสภาพไม่เสร็จ เฮ้ย ปี 20 นะครับ ปี 20 379 เองนะครับ ไมล์หลักหมื่นนะครับ 379 ปี 20 นะ vios นะ พวกตัวมิดอะไรแบบนี้ผมมีให้เลือกเยอะมากเลยนะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูคันนี้ก่อน อันนี้ตัว High เปล่า ใช่ vios High แบบนี้เพชรยนต์มีให้เลือกหลายคันนะ และทยอยเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับ ป้ายแดงมันออกมา 789,000อ่ะ ตอนเนี้ยไม่เกิน 399 นะครับ ปี 19 ปี 20 นะครับ เอาคันนี้ 399 นะครับ ไมล์80,000 เฮ้ย โคตรคุ้มนะครับ กล้องถอยมีจอ touch screen มีนะครับ แอร์แบ็กคู่หน้ามี push start แล้วนะครับ ได้ล้อแม็กเท่ๆ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะ เป็นตัวรัด minor change นะ 1690 สนใจทักมาได้เลยนะครับ ไมล์89,000 กิโล หรือ 98,000 ประมาณนี้นะ ไมล์หลักหมื่นอะไม่ถึงแสนอ่ะ 399,000 สเปคแบบนี้ผมมีประมาณโอ้7-8 คัน มีสีแดงด้วยนะครับ แล้วก็มีสีขาว มีสีบลอนด์ประมาณนี้นะสำหรับตัว high ตัวท็อปสุดนะครับอ่ะมาดูรถที่ราคาประหยัดกันบ้างไหม ผมแนะนำคันนี้นะ120,000นะครับ คันนี้ป้ายอ่ะเขาเขียน 129,000นะครับ เดี๋ยวผมดูให้เลยกันเป็นรถ turn ลูกค้านะ ต้องขออภัยคันนี้นะครับไม่ได้รถที่เราไปหามานะ คันนี้ 1.2 EL นะครับ 129,000 นะครับ129,000 เลขไมล์150,000นะครับตัวท็อปสุดนะของนิสสันมาร์ชยุคสมัยนั้นนะครับก็เป็นเบาะหนังแล้วนะครับ สวยน่าใช้นะประหยัดน้ำมันด้วยนะครับขับในเมืองบอกเลยว่าคล่องตัวนะครับใครทำงานเนาะเก็บเงินนะครับเดือนละ 4-5 พัน 6,000 เนี่ยปี 2 ปีนะคุณได้แล้วนะมาซื้อเงินสดคุ้มกว่าไม่ต้องไปจัดไฟแนนซ์นะดอกน่าจะท่วมๆเลย120,000ผมให้จบเอาฟรีโอนฟรีค่าดำเนินการทุกอย่างต่อพรบภาษีให้ครบเลย120,000จบเอาคันนี้นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนคุณเอาไปใช้งานต่อนะ 6-7 ปีสบายๆแต่รถมันแค่120,000อะนะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะครับแต่งมาให้แล้วนะมีจมูกตรงนี้นะสำหรับฝากระโปรงแปะมาให้แล้วนะครับล้อแม็กก็เท่ๆแบบนี้ดิสเบรกมีให้แล้วแบบนี้นะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะไปขับไม่ต้องคิดมากนะครับซื้อรถให้ลูกขับไปเรียนมหาลัยอะไรแบบเนี้ย120,000จบอะคุ้มนะผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับเอ้ามาดูคันต่อไปยาริสนะครับยาริสคันนี้ ATIV นะครับ 1.2 Sport Premium เลยนะไม่ 18,000 ปี 20นะครับ419,000 เป็นสปอร์ตพรีเมียมนะได้ push start กล้องถอยเบาะหนังอะไรแบบเนี้ยนะครับเป็น4ประตูนะครับเป็นตัว ATIV นะครับก่อนที่มันจะ minor change นะครับคันนี้ 419,000 ผ่อน 7,100 จบเอาผ่อน 7,100 เองนะครับคุณได้ปีใหม่ๆนะครับแล้วได้ตัวท็อปนะครับไมล์แค่ 18,000นะครับมีชุดแต่งรอบคันแบบนี้ให้คุณแล้วผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะครับทะเบียนไหนเปลี่ยนเป็นกนมให้นะครับเซียนต้าไหมเซียนต้า 479,000 ไมล์ 140,000นะครับเป็นตัวท็อปนะ ปี 18 นะครับเป็นตัว V นะตัว V ก็คือประตูไฟฟ้า 2 ฝั่งซ้ายขวาเลยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับแล้วก็ เนี่ยครับไอรุ่นแบบเนี้ยผมมีเยอะเลยนะ CHR นะครับเดือนที่แล้วนะครับขายไป 8 คันสต็อกมี 9 ขาย 8 อ่ะเจ๋งไหมครับ <laughs> ขายไป 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับต้องบอกเลยว่ามันเป็นอัลติสยกสูงอ่ะที่น่าใช้นะครับ CHR มันเป็นโฉมแรกเลยที่เป็นโครงสร้างแบบ TNGA นะครับแล้วก็ช่วงล่างเป็นแยกอิสระแล้วเป็นเครื่อง 1,800 ของ altis นะที่ยกสูงนะครับแล้วก็เป็นทรงแฮชแบ็กนะครับโคมไฟโปรเจคเตอร์อะไรแบบนี้ล้อแม็ก 18 นะครับ เป็นทรงสปอร์ตคูเป้อะนะครับ SUV คูเป้ที่แบบผมว่ามันสวยแล้วมันน่าใช้แล้วก็ไปลองขับกับลูกค้ามานะครับวันอาทิตย์ก่อนนะลองมาแบบ 2-3 คันน่ะผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันนั่งอันนี้เรียนตามตรงไม่ได้แบบโจมตีอัลติสนะผมรักอัลติสนะครับ แต่มันน่าใช้กว่าอัลติสอ่ะผมใช้นิยามคำนี้ดีกว่านะครับมันน่าใช้กว่าอัลติสนะครับอยากรู้ว่าเพราะอะไรนะลองทักมาคุยกันได้นะครับ ID PEK 152หรือโทร 065 951 3374 นะครับซื้อรถทั้งทีมันอยู่เรานานเนาะเลือกให้ดีเลือกที่ไว้ใจได้สบายใจได้เลือกที่บริษัทเพชรยนต์นะครับคันรถมือ2คุณภาพเกรด A ให้พี่ๆรับชมกันแบบนี้นี่หลุดจองมานะครับ 499,000 ปี 21 นะครับ 1.0 เทอร์โบนะครับตัว SV ตัวท็อปนะครับก็เบาะหนังอะไรแบบเนี้ย push start หมดแล้วนะเป็นแฮชแบ็กนะเป็น 5 ประตูสีเทานะครับสีเทาแบบนี้กระจกเดิมแท้รอบคันชุดแต่งมีให้แล้วหน่อยๆนะ499,000 นะมาซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับสวยน่าใช้นะครับซิตี้พันเทอร์โบสีแบบนี้เขาเรียกว่าภาษาวัยรุ่นเรียกเทาแลมโบนะครับมันมาจากแลมโบกินี่ที่เป็นเขาทำสีเนี่ยเป็นสีแรกแล้วคนฮิตนะครับเทาแลมโบนะแต่อันนี้เป็น เป็นซิตี้นะครับพันเทอร์โบเอาสนใจทักมาได้ 0659513374 อ่ะมาดูคันต่อไป ยาริส 1.2 สปอร์ต ปี 21 ไมล์ 50,000 419,000 ผ่อน 7,100 แฮชแบ็กนะครับเป็นแฮชแบ็กสีขาวล้อแม็กเท่ๆนะครับแบบนี้นะหูดำนะกระจกดำนะเป็นตัว minor change สนใจทักไลน์มาได้นะผ่อน 7,100 เอามาดูไมล์หลักหมื่นกันบ้างเดี๋ยวไมล์หลักหมื่นเรียงรัวๆตรงนี้นะครับเริ่มต้นที่คันนี้ก่อน 1.8 E สีขาวมุกหลุดจองมานะครับรถหน่วยงานของนายแบงค์เนี่ยนะครับแบงค์กรุงศรีเขาใช้นะผู้จัดการแบงค์ใช้คันนี้นะรถประจำตำแหน่งนะครับ 500,000 ขออภัย 59,000สำหรับไมล์นะไมล์ 59,000นะครับไมล์ไม่เยอะไมล์น้อยนะครับภายในได้เบาะหนังสีดำแล้วนะครับไมล์ 59,000นะครับ 429,000 ฟรีดาวผ่อนแค่ 7,300 จบนี่ย้ำฟรีดาวผ่อน 7,300 จบนะสวยน่าใช้นะครับ 3547 ไมล์ 59,000 คุณได้ 1.8 รุ่น E สีขาวมุกนะครับขาวมุกเนี่ยป้ายแดงออกมามันแพงกว่าสีธรรมดานะประมาณสัก10,000อะไรแบบเนี้ยนะครับสวยน่าใช้นะเป็นหนึ่งคันที่สวยน่าใช้ไมล์แค่ 59,000 กิโลนะครับสวยน่าใช้ใครสนใจทักไลน์ได้ ID PEK 152 หรือโทร 0659513374 ครับอ่ะมาดูสีดำคันนี้กันบ้าง สีดำคันนี้กันบ้างนะครับสีดำคันนี้ทะเบียน64นะครับไมล์ 70,000 กว่า 429 429,000 ผ่อน 7,300 นะครับสีดำแบบนี้เราพาดู 2-3 คันแล้วนะขออนุญาตข้ามก่อนอ่ะคันนี้1คันนะครับ New Altis 2 1.6 รุ่น G ปี 22 นะครับ 2022 เลยไมล์ 80,000 นะครับสวยน่าใช้นะครับช่วงล่างดีๆเทพๆนะครับแบบเหมือนกับเป็นแยกอิสระ double wishbone นะครับคันนี้ทะเบียน 3071 นะครับ 549,000 ฟรีดาวก็ผ่อนมาสัก 9,300 นะครับ 9,300 นะจัดตามราคารถผ่อน 9,300 นะได้เบาะภายในสีดำคอนโซลดำหมดแล้วเบาะ bucket seat นุ่มๆแบบนี้นะครับสวยน่าใช้นุ่มๆแบบนี้นะครับสนใจสามารถทักไลน์ ID PEK 152 นะแล้วก็โฉมเนี้ยต้องบอกเลยว่าช่วงล่างนะครับดีโครงสร้าง TNGA และมีแอร์หลัง นะครับรวมถึงแอร์แบ็กอะนะครับถุงลมนิรภัยมีถึง7ใบเลยนะครับ Altis เนี่ยต้องเพชรยนต์นะครับสนใจทักไลน์ ID PEK 152 หรือโทร 065 951 3374 ครับ อ่ะมาดูคันต่อไปนะครับเดี๋ยวน้องเขาขยับรถก่อน นะครับมีน้องเขาขยับรถ อ่ะผมขอถ่ายคันนี้ต่อนะครับ New Camry ปี 20 769,000 นะครับสวยน่าใช้ไมล์ 120,000 นะครับ 769,000 นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะได้คันนี้ไปใช้นะครับป้ายแดงออกมา1.44 ล้านนะครับ1,440,000นะตอนนี้แค่ 769,000 นะครับคุ้มค่าราคาลงไปครึ่งนะครับแต่คุณได้รถแค่3ปีกว่าๆเองนะได้สีดำด้วยนะสีดำหายากนะฟรีดาวผ่อน 13,000 จบเอ้าฟรีดาวผ่อน 13,000 จบนะ New Camry นะครับรถหรูระดับผู้บริหารขับไปไหนนะครับเสริมบารมีนะไม่อายใครอย่างแน่นอนนะครับ New Camry แบบนี้นะครับเดี๋ยวมี Accord ด้วยเดี๋ยวพาดู Accord นะครับมาดู Vios ก่อน คันนี้ vios รู้สึกจะเป็นตัว Mid นะครับ เอ้า คันนี้ 3403 ไมล์90,000นะครับ 1.5 Mid ปี 19 นะครับ เบาะหนังมีกล้องถอยมีจอ touch screen มีป้ายแดงออกมา 759,000 ตอนนี้ 369,000 เองนะฟรีดาวน์ผ่อน 6,200 จบนะครับ ไมล์90,000นะครับสีดำไมล์90,000 ผ่อน 6,200ไมล์ประมาณ 90,000 กว่า 96,000 93,000 ประมาณนี้นะครับ สวยน่าใช้นะครับ ประหยัดน้ำมันอึดๆถึกๆทนๆเครื่อง1,500นะครับ อันนี้หนึ่งคันที่เข้ามาใหม่เลย ยังปรับสภาพไม่เสร็จเลยนะครับ ก็เป็นตัว High นะครับ 1660 นะตัวท็อปสุดนะครับ 399 หรือ 389 ขออภัย ไมล์89,000นะครับ 389 ผ่อนอยู่ 6,600นะครับ คุณได้ตัวท็อปนะครับ รถหน่วยงานมือเดียวปลดระวาง เอ้า มันดูอีกคัน ไมล์หลักหมื่นเหมือนกันนะครับ New Altis 1.6 รุ่น G ปี 19 นะครับ ไมล์70,000พอดีนะครับ ไมล์70,000 คันนี้ 510,000 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 8,700นะครับ คุณได้ไมล์หลักหมื่นนะ ใครอยากได้ภายในที่มันเป็นสีแบบ two-tone นะครับ สีครีมตัดเทานะ มาคันนี้เลย 2271 ไมล์70,000 เองนะครับ สวยน่าใช้ทุกคันนะครับ ที่เพชรยนต์นะ เราคัดรถมือ 2 คุณภาพเกรด A นะครับ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์ก็ไมล์ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายนะครับ ให้พี่รับชมกันแบบนี้ทุกวัน คัดเกรด A ให้ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วประเทศ อ่ะ คันนี้กันต่อ 439,000 เอง ปี 15.16 นะครับ Accord 2.0 EL นะครับ สีขาวมุก เบาะหนังดำนะครับ กล้องถอยมีจอ touch screen มีนะครับ ช่วงล่างดีๆ แบบนี้ ปี 15.16 นะครับ รถในฝันของใครหลาย ๆ คนแน่นอนนะครับ เป็นรถที่ต้องบอกเลยว่าดูหรูหรานะ แล้วก็เรื่องของช่วงล่างดีนะครับ ราคานี่ยังเอาติดเลยนะ 439,000 ฟรีดาวน์ก็ผ่อน 7,000 ต้นๆอ่ะ 7,500 ไม่เกินนี้ 7,400 เอานะครับ คุณได้ Accord แบบนี้ไปใช้งานต่อนะ คุ้มค่าคุ้มราคานะ Accord 400,000 กว่าบาท ปีก็ไม่ได้ลึกเกินไปนะ 15.16 นะครับ แบบนี้นี่นะครับ Accord นะ สวยนะสำหรับโฉมนี้นะ ใครสนใจทักไลน์ได้นะครับ ID PEK 152นะ รถกระบะ รถรุ่นอื่นผมก็มีนะครับ Avanza นะครับ รถตู้นะแล้วก็พวกปิกอัพนะครับ พวกอีซูซุนะครับ รถตู้มีทั้งโม่งน้อยนะครับ มีเกียร์ออโต้คันนี้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ สนใจรุ่นไหนคันไหนนะ สามารถทักไลน์หาผมนะครับ ID PEK 152 หรือโทร 065 951 3374 มาก่อนปิดไปดูแคมรี่คันนั้นไหมนะครับ เอ้ย หรือว่าถ่ายไปแล้วต้องขออภัย น่าถ่ายไปแล้ว โอเค ประมาณนี้นะครับ หลงหลงลืมๆนะครับ สนใจรุ่นไหนคันไหนทักไลน์มาได้นะครับ ติดต่อหาผมโดยตรงนะครับ 065 951 3374 ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ จะไม่พลาดรถสวยให้ดูแบบนี้ทุกวัน วันนี้ขอตัวก่อน ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ